สัมผัสเสน่ห์มรดกโลก แหล่งท่องเที่ยวห้ามพลาดในหลวงพระบาง เมืองหลวงพระบาง อดีตราชธานีเก่าแก่ของลาว ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ด้วยความงดงามทางธรรมชาติ วัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ทำให้เมืองเล็กๆ แห่งนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์น่าค้นหา ที่นักเดินทางจากทั่วโลกต่างหลงใหล บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนหลวงพระบางครับ 1. วัดเชียงทอง วัดเชียงทองหรือที่ชาวลาวเรียกกันว่า วัดศรีมงคล เป็นวัดที่เก่าแก่และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุดแห่งหนึ่งในหลวงพระบาง สร้างขึ้นตั้งแต่ปี ค.ศ. 1560 โดยสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช จุดเด่นของวัดคือสถาปัตยกรรมที่งดงามวิจิตรบรรจงตามแบบฉบับศิลปะล้านช้างแท้ๆ โดยเฉพาะ สิม หรือโบสถ์ ที่มีหลังคาซ้อนกันหลายชั้น โค้งลงจรดพื้น ดูสง่างามอ่อนช้อย ภายในประดับด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และวรรณคดีพื้นบ้านครับ นอกจากนี้ยังมีโรงราชรถ ซึ่งเป็นที่เก็บราชรถที่เคยใช้ในงานพระศพของเจ้ามหาชีวิตครับ 2. พระราชวังหลวงพระบาง พระราชวังหลวงสร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1904 โดยฝรั่งเศส เพื่อเป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ปัจจุบันถูกดัดแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ภายในจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของกษัตริย์และราชวงศ์ลาว รวมถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์และศิลปวัตถุล้ำค่าต่างๆ ที่สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของราชอาณาจักรลาว สถาปัตยกรรมของพระราชวังเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบลาวและแบบฝรั่งเศสได้อย่างลงตัว จุดเด่นอีกอย่างคือหอพระบาง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบาง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวลาวครับ 3. น้ำตกตาดกวางชี หากคุณเป็นสายธรรมชาติ ห้ามพลาดการเดินทางไปเที่ยวน้ำตกตาดกวางชีครับ น้ำตกแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของน้ำสีฟ้าอมเขียวมรกตใสสะอาด ที่ไหลหลดหลั่นลงมาตามชั้นหินปูน ท่ามกลางป่าไม้เขียวชอุ่ม น้ำตกตาดกวางสีประกอบด้วยน้ำตกหลายชั้น แต่ละชั้นมีแอ่งน้ำให้คุณลงเล่นน้ำคลายร้อนได้อย่างสบายใจ นอกจากนี้ยังมีศูนย์อนุรักษ์หมี ซึ่งเป็นแหล่งพักพิงของหมีควายที่ได้รับการช่วยเหลือมาครับ 4. ตักบาตรข้าวเหนียว กิจกรรมยามเช้าอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวหลวงพระบางที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสด้วยตนเองในบรรยากาศที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ ทุกเช้าตั้งแต่เวลาประมาณ 5 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์และสามเณรจากวัดต่างๆ จะออกมาเดินบิณฑบาตเป็น